สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิร์ดสุขุสุคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวลาวสวรรค์เนาะ เมื่อนี้ก็เป็นวันที่25เดือนตุลาเนาะปี2020เมื่อนี้เขาก็ออกมาหน้าคือเก่าอะไรพี่น้องบรรยากาศกับบ่ค่อยแดดเนาะวันนี้มืดครึ้ม เพราะว่าเห็นพี่น้องเพิ่นบอกมาว่าเมื่อนี้พายุสิเข้าเนาะเมื่อนี้เขาก็ สิค้นเข่าขึ้นก่อนเนาะ ค้นเข่าขึ้น ค้นเข่าขึ้นแล้วจากสิเกี่ยวเข่าทาเบิ่งเนาะค้นเข่าเบิดเพราะว่าเข่าที่เขาเกี่ยวไว้ เมื่อวานเนาะมันก็หลายหลายพี่น้องมื่อนี้ก็จะพากันเก็บกันหมัดคนแล้วก็แบกขึ้นมาใส่ตูบไว้เพราะว่าถ้าเขาบ่เก็บบ่มัดหรือว่าเขาสีให้นาไว้ก็ย่านฝนมันลงมาแหงเนาะมื่อนี้รถไถก็บ่อยู่ได้พอเพิ่น ไปเซโนเนาะพี่น้อง พอดีว่าอัน ไปซื้อ โซล่าเซลล์นะแผงโซล่าเซลล์เพิ่นมืดเพิ่นบ่เห็นหุ่ง พอดีเงิน YouTube ออกเนาะเพิ่นก็เลยให้เพิ่น แชร์กันให้แหละพี่น้องเนาะ คนละพันสองพันสามพันแต่ก็บ่ได้ซื้อในราคาแพงดอกถ้าเบิ่งบัตรเพิ่นซื้อมาพุ่นแหละเดี๋ยวสิรีวิวให้เบิ่งเนาะ ถ้าเพิ่นสิซื้อมาราคาเท่าใดดอก เงินน่ะมี7-8,000หนึ่งดอกพี่น้องเงินบ่หลายเนาะก็สิซื้อมาสำราคาที่เฮา พอซื้อไว้นั่นแหละเพิ่นไปซิโนกับแม่ เพิ่นจะไปเบิ่งเองเพิ่นสิพาเลาะตลาดพร้อมมื้อนี้เฮาก็อยู่เฮือน อยู่เที่ยงหั้นนะ เก็บข้าวมัดข้าวท่าเพิ่นแล้วก็สิแบกขึ้นมาสิตุกไว้ เอาล่ะพี่น้องบาดนี้จังไปเฮาสิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งตอนเฮาเก็บข้าวมัดข้าวเนาะผู้ใดเฮาจะไปถ่ายให้เบิ่งตอนจังได๋เฮาจะไปเก็บบักถั่วปีเนาะถั่วปีอยู่ เหล่าอยู่ป่าผู้ใดเอาไว้ตำเที่ยง อันนี้ก็ ประมาณ9 โมงแล้วแหละแต่ก็ยัง บ่แดดปานใดเนาะครึ้มครึ้มอยู่คือฝนสิตก ไปเนาะพี่น้องไปเก็บข้าวน้ำกันบัดนี้ แต่ว่าคอยบ่ได้เก็บให้เบิ่งเนาะสิพาไปเบิ่งถั่วพุ่นแหละ จากที่เฮาเกี่ยวข้าวแล้วก็มัดข้าวมาไปถีบลอยเนาะพี่น้องสิพาไปเก็บหมักถั่วได้พี่น้องบัดนี้ นี่เนาะมันอยู่หมองนี้เนาะหมักถั่วปี แต่ว่าพ่อมันเก็บกินดูอยู่ดอกแต่มื้อนี้เฮาก็สิไปเก็บเนาะ เอาไว้ตำเที่ยงอะไรพี่น้องเอ้ย ตำเที่ยงกินกับขัวจิหล่อหรือว่าหยังนี่แหละ นี่เนาะพี่น้อง เก็บหมักถั่วก่อนพี่น้องเอ้ย ป้าขัวจิหล่อลายลีเดี๋ยวให้สะแพนเพิ่นมาขุด เห็ดจะบุจะบุอยู่ แถวนี้คือเฮาเกี่ยวแล้วบ่เลย ข้าวที่มันสุกเนาะเหลือแต่มันเขียวแล้วแบบนี้มันกำลังพอเหมาอยู่ อยากเห็ดข้าวเหมาอยู่แต่บ่ค่อยว่าง เพราะว่าเกี่ยวข้าวไปน้ำแล้วก็จีนะไปน้ำเด็ก เกี่ยวแล้วเก็บไปน้ำ แพน ตรงนี้พี่น้องควยจิโป่ม นี่ นี่ เห็ดจะบุยจะบุยอยู่ จะบุยจะบุยอยู่ควยจิหล่อฮะ แถวนี้เกี่ยวออกหมดเลย ว้านี่ควยจิหล่อป้าโต๊ะขักอะไรนี่ นี่ควยจิหล่อบูด ลายขนาด
เนี่ยนี่เขาจะระเบิดอะไรยังเลย
หลังจากที่เขาขุดจิหล่อเนาะเขาก็สิมาเก็บมักถั่ว
ยังที่นี่ได้ไปลุงได้มาเฮ็ด
เออ อยู่หันแหละ เก็บมักถั่วพี่น้อง พ่อเราเก็บอยู่ตลอดเลย เก็บอยู่ตลอดเลยไม่ได้หมักถั่วหมักถั่วปีได้ตำแซ่บแซ่บ นี่พี่น้อง เราสามารถเก็บแล้วเราก็สามารถ ย่ำกินได้เลยเนาะ
ถั่วปีบ่มี มันจะถั่วขาว
แซ่บเลยขอโทษขออภัยด้วยพี่น้อง ที่กินให้พี่น้องเบิ่ง แฮมกรอบก่อน
ผักอะไรนะเสียงกิน
หวานอะไรน้องแพว กินไหมแพว
ยังกินจะผักเนาะ โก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 เสียงกินกันข้าวหมักเอาหมักลงน้อยค่ะ
มังน้อยละยาวบ่แซ่บ
นี่แหละ มาสมัง
ผู้มังใหญ่เหรอ
ง่ายแต่มันก็บ่หมัก
ถั่วปีปะเก็บไปตำกิน กับขวดจีหล่อแซ่บแซ่บพี่น้อง เมื่อเช้านี่ก็ตำได้หวานเจ้าของเครื่องมันเด้อมันสิตาย หมองสวนมักแตงอีพ่อปลูกแหละ
นี่ฮะ
แล้วแต่ ยังบ่ตึงปานใด ไปยังหันมาให้ลุงป้าเบิ่งดู
เห็นใบยี่พอไหมพี่น้อง
นี่ มันน้อยโพดอันน่ะ โอเค
น้ำก็จะเลื่อนออก
น้ำก็จะเลือดออกคนบ่ ลายเด้ หมักถั่ว ไม่ได้ซื้อเขาดอกหมักถั่วนี่พี่น้องตำกำลังแบบพอดีตำเลยนี่ คนหล่อเขาแค่เก็บก่อน กินกับแจ่วหรือว่าเนียนกิน แพ้ว <laughs> ไปของเครื่องหมักถั่วล่มเบิ่งดีๆแน่ เก็บเอา
มาง่ายนี่
มันเถ่าไรกับเอาเด้อบ่แซ่บ ลายเด้อพี่น้องเอ้ยลายลายกำลังหมากใหม่ลาย ตอนนี้เราจะเก็บ ไปตำ กินกับปิ้งปลาก็แซ่บ แต่ไม่ได้ทำไปลงหนอง
หนาว
หนาว
เล่น ทำใหญ่หมาเดี๋ยว
พูดได้ผูกแล้วบูดบ่อยากเลย ลายขนาดนั้นกำลังเป็นข้าวแบ่เนาะ
เอาโดยเฉพาะ
นี่เห็นบอกพี่น้องลาย หมากแก่แล้วก็มี หมากแก่ก็เอาไปต้มเนาะ
ทำแค่ใดเอาไปปะ อยากกินโต๊ะ
เก็บแต่หมากมันบ่ค่อยงามดอกถั่วปีหมากอ้วนๆรวมเป็นลูกอ้วนๆค่ะพี่น้อง ลูกอ้วนๆ แต่ว่ามันบ่ได้น่าได้
พอดีสักของเอาไปนี่ยังได้มากินได้
มึงเด่น มึงนะ เก็บอย่างเดียว
เนี่ยคือจะเอาดิให้เลย
เอาเนี่ยเก็บ เอา มันลามออกนอกบ่ได้ไปเก็บทางนอก มันก็จะเห็นก็จะกลับมาเก็บแล้วเนี่ย น้องแพ้วถือน้องแพ้วกำเอามาตำกิน ได้พี่น้องได้ลายได้เด้ถั่วปีบ้านเฮาเนาะ
ปอปีถั่วขาว
ถั่วข้าวอะไรบ้านเฮาเอิ้นบักถั่วปี หมากถั่วแบบนี้มันสิตำแซ่บแล้วมันสิอ่อนมันสิเนียน มันสิแบบหวานมีรสชาติหวานเนาะ เอาก็เก็บไปเลยหมากมันบ่งามดอกอะ
มาเลย
นี่กำลังเป็นข้าวแบกำอยู่
ลายเนาะ
ลายอะไร ขนาด
ของ
เครือบัวลายด้วยนี่
ดึงเอา
มันบ่ค่อยลายผุ่มปานใดมันก็ยังหมากบ่ดื้อผุ่เต็มอยู่ คือแม่นพ่อเราปลูกลายนี่ให้กระเต็กเลย คำมันลายเครือนี่เนาะ เก็บขึ้นไปขาย ให้ได้หมากตึงๆติ่ง เก็บขึ้นไปขายให้รถบ้านชาวคำล่านะพี่น้องปกติก็จะกระหับซื้อประจำก็จะมาเก็บเอาฮอตที่ไปแล้วแต่ว่าอันนี้มันบ่ได้ลายไปได้ บ่ได้ลายจนแบบ ให้เฮาขายนะ
เต็มกำมือ เห็นของฮับล้นกำมือเลย
เก็บเอา นางเดี๋ยวไปของแล้วว่าเครือมันหาจะตายไปแล้วของ นี่หมากแก่แล้วนี่นะ แก่แล้วก็นี่มันแก่แล้วถ้ามันแก่บางทีเขาก็ไว้เห็ดแนวหรือว่าเอาไว้แบบว่า เห็ดข้าวต้ม ปะ พ่นเดียวนี่ก็เลือกกินได้เลยพี่น้องเอ้ย พ่นบริใหญ่ดอกนี่แต่มักถั่วเลยน้ำพัน ปะออกปะ ออกจากสวน อันนี้พี่น้องน้ำนองแพรวค่ะ
ว้าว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 
สำนัก ตำ บักกะลายนี่แหละผู้ที่จริงเขาเก็บเอาก็ได้มากเราเขาแข่มัน
โต๊ะ
มากสำได้ชิ้นหนึ่งเขาก็ตำได้ ปะออกไปตำเถี่ยงตำผัวสะแพนเพิ่น
ได้ทุกอย่าง
คุดจะหล่อคอยกระคุดอะไรแต่ขอยมาเก็บมักถั่วเนาะ ต่อเป็น EP 2นะพี่น้อง ปะมาสิถือบัดนี้ เก็บต่อพี่น้องมันออกมาข้างนอก เขาเห็นทั้งก็เก็บหมากหลอกแค่ คันทั้งบ่เก็บกะ มันก็แก่ทิ่มซื่อๆได้นี่ฮะ หมากมันบ่งามดอกถั่ว บ่แม่นหมากถั่วแหล่เนาะหมากถั่วปีบ้านเฮาเอิ้นแต่มันบ่แม่นสีแหล่มันมีสีแหล่แล้วก็สีนี่ เอาไปตำกินสมก็แซ่บ เป็นน้ำจั่วๆเลยไปะ ออกเมื่อ ไปมันก็คุดจะหล่อหล่อเมื่อแล้วมั้งปัน ข่อยก็คุดแล้วออกมาแล้วแหละข่อยก็ได้
จากเถือ
นี่จะคือพี่น้องเอ้ย พอจะไปขึ้นมาคามันก็จะบ่ได้ขึ้นแล้วแหละ
เถือ
บางแน่มักถั่ว ขึ้นเมื่อแล้วป่ะน้องแพ้วคือเอาเสียม
สะแพนคือแต่ละ
ผู้เสาแพนเมื่อแล้วผู้ เมื่อก่อนโมล่ะ
มันไม่คุยหรอกให้มันว่าคุยจับเนาะ
ในมักถั่วต่ำ ผู้ควรจะหล่อบักลายนึงเพิ่นบ่มาคุดซ้ำพี่น้อง แถวนี้ เดี๋ยวมือใหม่จะจอยจัดการ จอยหมักคุดเลยจะจอย ขึ้นเมื่อหาตำมักถั่วกินข้าวแล้วนี่ มักถั่วงามคือเพียงนี่ หมากแบบตุยๆเลย จังมือคันแม่นเฮาเกี่ยวข้าวเบิดแล้วว่านะสิเฮ็ดข้าวเหมากินอยู่กินอยากกินข้าวเหมา ระวังหมากเสียมเหี่ยเด้อนางน้อย
เรื่องก็นี้เหี่ย
ช่วงนี้ก็อยู่หาอยู่นะแหล้วพี่น้องก็บ่ได้ไปใช่เลย แล้วข้าวแล้วน้ำพอแล้วจังสิบาย ทำเกี่ยวข้าวดอสุกแล้วก็เลือกข้าวกลางบัดนี้ ปุ๊ ฮอดผู้ละเสาแพนเสาจ่อยบ่อพรบ่าวลาวอยู่ทั้งเทียงผู้ละ หลังจากสิเก็บ เมียนเขาแล้วเนาะ ก็สังเกตเบิ่งท้องผ้าที่ล่ะพี่น้องปัตยามันตกหำเหมือนนี้ก็เลยเกี่ยวสองอัน เกี่ยวหน้าสองไห้ แต่ละอันนี่มีน้ำบ่ได้แต่ละไห้เนี่ย แม่ตั้งเรามาหอดใส่ละปัน ก็สิขวดจะหล่อแล้วก็สิตำถั่วตอนนั้นแหละพี่น้อง จะหล่อจักคนได้ใช่ไหม เบิ่งน้องแพว ความเพิ่นหมักกินมันกรอบค่ะเด้ แซ่บบ่แพว
ครับ
หวานบ่ หวานแล้วหมักถั่ว
ทุกอย่างแก่
หมักถั่วนี่เฮาบ่ได้ฉีดยาเฮาบ่ได้ใส่ปุ๋ยเนาะ ปลูกถิ่มไว้
เกิดจากธรรมชาติ
ปลูกถิ่มไว้มันแบบธรรมชาตินะมันแบบว่า บ่ได้ใส่หยัง บ่ล่างก็กินได้เนาะพี่น้อง เก็บแล้วก็เด็ดแล้วก็กินเลย
รสชาติขึ้นมาแตกเนี่ย
หวานเนาะ แถวนี้ก็พอเกี่ยวแล้ว เราเบิ่งสะพุนมุตกก็ เก็บเกี่ยววันละแถวนี้นะ หวานหมักถั่วนี่ มันบ่ได้คือหมักถั่วยาวๆที่เอามาพัดแต่มันบ่ได้แซ่บได้ตำภาษา มันสีแบบแข็งๆอันนี้มันสีแบบ มีเนื้อหลายกว่า กินกับปิ้งกบปิ้งปลาโอ้ย เข้ากันปันยัง โอเคนะพี่น้อง สำหรับคลิปไปเก็บหมักถั่วเราก็จะขอจบคลิปเอาไว้สำนี้ก่อนเนาะมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือว่ากดสั่นกระดิ่งเพื่อจะบ่พลาดจากคลิปใหม่ๆจากช่องของเราเนาะ พบกันใหม่พี่น้องคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ สบายดีสวัสดีพี่น้อง
สบายดี
<laughs> กองเข่าเขาก็เริ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแล้วนะ